สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Noah's Heart นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับใครที่รอเกมนี้อยู่นะ ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับใน store ต่างประเทศนะ ไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับสำหรับใครที่รอ store ไทยก็ต้องรอกันต่อไปนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นค่ายเดียวกับที่พัฒนาในส่วนของตัว Dragon Raja เนาะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับไปลองเล่นก่อนเปิด store ประเทศไทยกันครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการสร้างตัวละครกันเล็กน้อยแล้วกันเนาะสำหรับตัวละครก็จะมีตัวละครชายแล้วก็ตัวละครหญิงเลยท่านผู้ชมครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรียกตัวละครหญิงให้ดูก่อนนะในการสร้างตัวละครนะครับก็มี preset ที่เป็นทรงผมต่างๆ มากมายเลยนะครับผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ สำหรับตรงนี้หรือ random ก็ได้ คิดอะไรไม่ออกนะครับผมว่า ประมาณนี้ก็สวยดีเนาะ แบบนี้ก็สวยสวยทุกแบบเลยท่านผู้ชม เอาแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็สามารถimport export ตัวที่เราแต่งได้นะครับ สามารถปรับส่วนสูง ปรับให้เตี้ยได้นะครับ ให้สูงได้นะครับ ความอ้วนความผอมอันนี้สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ กด next พอ next ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ มันสามารถปรับในส่วนของรายละเอียดใบหน้าได้อีกเยอะเลยนะครับ อยากให้หน้าแบบซูบลง หรืออะไรแบบนี้ก็สามารถปรับได้ดึงหน้ายืดหน้าอะไรแบบนี้ ผมว่าแบบที่ 1 แล้วกันเนาะ มีคิ้วนะครับอ่ะดึงขึ้นดึงลงนะครับ มีในส่วนของ makeup นะครับ สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเนาะ เนี่ยมีให้ปรับเยอะเลยท่านผู้ชมครับ จะเอาแบบไหนล่ะ อันนี้ก็ลองเซตกันดูนะครับ body ก็มีให้เซตซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ มีในส่วนของตัว skin นะครับ อันนี้จะเป็นสีผิวนะท่านผู้ชม เนี่ยเอาแบบไหนโทนไหนเลือกได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด next นะครับ พอ next เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตัวละครจะมีให้เลือกอาวุธหลักนะครับ เรียกเป็นอาวุธหลักนะ เพราะว่าเกมนี้มันสามารถใช้ได้ทุกอาวุธเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเล่นในเกมเรามีอาวุธไหนเราสามารถสลับมาใช้ได้ทุกอาวุธเลยนะ แต่เลือก main หลักก่อนอยากจะเล่นอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นดาบโล่นะ พลังโจมตีนะครับ ความไวการโจมตีไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมอยู่กลางๆนะครับ เนี่ย ระยะนะครับ ระยะใกล้เนาะ การควบคุมนะครับ1ดาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ความยากในการเล่นหรืออะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ดาบคู่นะท่านผู้ชมครับ speed ก็น่าจะเร็วหน่อยใช่ไหม3ดาวเลยเห็นไหมระยะก็1ดาวนะครับ แล้วก็การควบคุมต่างๆนี่ครับ3ดาวนะ โอเคอันนี้หอกท่านผู้ชม นี่ ฟึบ มันปรับอะไรได้ไหม ไม่ได้นะครับ1ดาวนะความเร็วนะครับ ระยะ1ดาวนะก็แล้วการควบคุม2ดาวนะครับ อันนี้จะเป็นอาชีพที่ผมเล่นนะครับ ในส่วนของตัว Archer เนาะแต่เล่นตัวละครผู้ชายนะครับ อันนี้สร้างตัวละครผู้หญิงให้ดูเฉย <laughs> ประมาณนี้ถ้าชอบตัวนี้นะครับ หรือชอบชิ้นนี้ก็ next เลยนะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อกลางจอนะ แล้วก็กด start เริ่มเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปพบกันในเกมครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟิกที่ทุกท่านเห็นในเกมนี้จริงๆนะผู้ชมครับ เห็นปะ monster แถวนี้ไม่ค่อยมีเลย นี่เดี๋ยวเราขึ้นมาบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูระบบการต่อสู้ของเกมนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมหา monster กันโอเคครับ แถวๆนี้รู้สึกจะมีพวกมอนแบบนี้เนาะเราสามารถโจมตีแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้อาชีพธนูเนาะ Archer แบบนี้เลยนะครับ มี skill นี่ยิงได้หมดเลยฟึบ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  เกมนี้มีม้าให้ขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้เขาเรียกอะไร เราจะได้ม้ามานั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะได้ม้ามาให้ขี่ด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของเกมนี้ก็จะมีในส่วนของตัว jetpack นะครับ นี่ jetpack ตัว J ตัวนี้เนาะนี่ครับ เราสามารถเหาะขึ้นไปได้ ฟืบฟืบขึ้นมาแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้แล้วเราก็สามารถล่อนไปในสถานที่ที่เราต้องการได้เลยนี่ครับ เล็งได้เลยหรือเลือกได้เลยนะว่าเฮ้ยเราอยากล่อนไปตรงไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตรงแม่น้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูในส่วนของตัว life skill ต่างๆ ของตัวเกมด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ล่อนมาแล้วท่านผู้ชมครับ มากันแล้วโอเคครับอ่ะล่อนถึงพื้นแล้วนะครับ ฟืบนี่ life skill นะครับ จะมีตัวนี้อยู่นะครับ ที่เป็นรูปเบ็ดตกปลาเนาะผมเลือกเบ็ดตกปลาอยู่นะครับทีนี้เราสามารถตกปลาตรงนี้ได้นะครับ เลือกสถานที่ที่มีปลาด้วยนะ มันจะได้สามารถตกปลาแบบนี้ได้ท่านผู้ชมครับ นี่ รอนะครับ รอปลาจะมาติดหรือเปล่า รอนะครับ life skill ต่างๆเนาะมีพวกจับแมลงด้วยนะครับปลามาแล้วปลามาแล้ว กินเบ็ดหน่อยดิ เอาโอเค มาแล้ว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  เรียบร้อยครับผมได้อะไรอ่ะ นี่ครับได้ปลาได้ item ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ย เอาไว้จับพวกแมลงต่างๆเนาะเวลาที่เราเจอแมลงบินไปบินมานะครับ ก็พยายามวิ่งดูแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แถวๆนี้ก็จะมีแมลงนะครับ นี่เป็นการขี่ม้าเนาะ เนี่ยลองหาแถวๆนี้ดูนะครับ มีแมลงหรือเปล่านี่นี่นี่เราจับได้นะครับ อันนี้จะเป็นของที่เราสามารถเก็บได้นะ แล้วก็วิ่งวิ่งดูนะครับ วิ่งวิ่งดูก่อน บางอันก็จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถขุดได้เนี่ย เจอของเงี้ยเห็นปะ วิ่งวิ่งดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวการเล่นคร่าวๆนะครับ ระบบอื่นๆที่น่าสนใจของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเมนู Adventure นะครับ แบ่งเป็น Challenger ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถลงเข้าไปเล่นเนาะพวก Dungeon ต่างๆ นั่นแหละ Arena ก็มีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อันนี้ก็มี นะครับในการสำรวจต่างๆนะครับในตัว map เนาะสำรวจแล้วก็จะได้พวกของรางวัลต่างๆ ตามเลเวลการสำรวจนั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยก็มีเรื่อยๆเนาะตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับมี World Boss ด้วยนะครับเปิดปิดเป็นเวลาเนาะเวลาที่เราเข้ามาตรงนี้นะครับให้เรากดตรงEXP ตรงนี้ก็ได้นะครับจะบอกนะว่าDaily Quest นะครับมีอะไรบ้างภารกิจประจำวันเนาะ Weekly นะครับมีอะไรบ้างอันนี้เราผ่านแล้วเรากดรับของรางวัลด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็มาดูกันได้นะครับแบ่งเป็นเมนูต่างๆด้วยนะครับมีในส่วนของตัว quest กง quest guild กันด้วยนะครับผมแล้วก็เกมนี้มันยังมีในส่วนของตัวนี่ด้วยท่านผู้ชมครับ summon ตัวละครตัวนี้ถ้าเรามีเพชรเพียงพอนะเราสามารถ summon ได้ skip เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา
Though I only excel in machinery.
สำหรับตัวละครน้องๆแบบนี้ที่เราได้มาท่านผู้ชมครับมันจะอยู่บริเวณ กดตรงนี้นะครับแล้วก็เมนูตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นน้องๆที่เรามีนะผู้หญิงล้วนเลย <laughs> ค่อนข้างโอเคเลยนะ ตรงนี้เขาจะมาช่วยตอนที่เราเล่น dungeon นะครับแบบ4คนนะครับตัวละครพวกนี้จะได้เลือกมา3คนนะครับลุย dungeon กับเราหรือตอนที่เราต่อสู้อยู่ครับ มันสามารถเรียกในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร summon ลงมาช่วยสู้ได้นะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้กดตรงนี้ ในการ summon เนาะ นี่อันนี้ยิงไปอย่างเดียว ชิวๆไปครับ ปึ๊บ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  น่าสนใจไหม ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับระบบที่น่าสนใจเนาะอื่นๆนะครับมีอะไรอีกนะครับก็จะมีในส่วนของ ability ต่างๆที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับมีของก็มาใส่นะครับ skill เราสามารถมาปลดล็อกต่างๆได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมี skill แยกด้วยนะครับแต่ละสายนะเหมือนเกมเนี้ยมันสามารถใช้อาวุธได้ทุกอันเลยมั้งเห็นมันมีทุกสายเลยนะ General ทั่วไปนะครับมีธนูมีมีดคู่นะครับมีดาบนะครับมีในส่วนของหอกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถดู combo ได้นะ combo skill ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมดูในกระเป๋าก่อนว่าตอนนี้มีอาวุธอื่น ด้วยหรือเปล่านี่มีมีดนะครับเนี่ย สลับมีดได้แล้วเห็นปะ พอใช้มีดคู่ปุ๊บ skill skill มันยังเหมือนเดิมอยู่เลย เราต้องไปเรียน skill มีดมาแน่เลยท่านผู้ชมครับ นี่ สามารถสลับแบบนี้ได้นะครับมีหอกด้วยนะ อยากเล่นหอกนะแต่ว่าอาวุธที่เทพสุดของผมก็ตอนนี้ก็คือธนู เนี่ยหอกมี skill ติดตัวมานิดหน่อย นี่ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมประมาณนี้ก็ลองดูได้นะครับหรือว่ารอ store ประเทศไทยก็ได้นะครับนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ